อ่ะโอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มถ้วยนะทุกคนให้แบบได้ยังไงได้เร็วๆนะ นี่เรามาที่สนามนี้นะทุกคน นี่ดูดิทุกคนผมเมื่อกี้ผมแข่งได้ที่สองนะแพ้ไปพลาดไปนิดนึงนะนี่ศูนย์จุดสองวิอ่ะโคตรใกล้อ่ะ เออเนี่ยผมได้หนึ่งร้อยห้าถ้วยนะเมื่อกี้เห็นไหมตอนนี้ถ้วยแบบคนในเซิร์ฟเยอะมาก ห้าพันสองพันเลยแบบเยอะอ่ะทุกคน นี่วิธีฟาร์มถ้วยแล้วก็มาแข่งการแข่งขันนี้นะ นอกจากจะได้ถ้วยเยอะแล้วตังตังยังได้โคตรเยอะด้วยนะทุกคนดูดิเกือบสองแสนอ่ะ นี่แบบทัสทัสเนี่ยยังไม่มานะแต่ว่าคนทั้งเซิร์ฟได้กันเกือบหมดแล้วนะ นี่เห็นไหมผมได้ปอร์เช่แล้วนะต่อไปผมจะเอ่อ รับไอ ซี แอล เค อันนี้นะทุกคน นี่เราแข่งแบบนี้นะ สามครั้งไปเลย คนยิ่งมากเรายิ่งได้ถ้วยมากนะ รถที่ผมแนะนำผมแนะนำไม่ใช่เออเป็นปอร์เช่คันนี้นะใครที่มีก็ใช้แต่ใครไม่มีก็ใช้คันอื่นไปได้ก็ได้นะทุกคนไม่เป็นไร นี่ขับไปเลย นะทุกคนตรงนั้นมันลัดได้นะ ทุกคนคันหน้าอยู่หน้าแต่ว่าผมน่าตามไม่ทันนะ คันนั้นแรงมากนะทุกคน Apollo อาร์ อี โอเคได้ที่สองนะทุกคนแพ้ เฮ้ยผมยังงงอ่ะคันนี้ทำไมมันแรงไงวะ Apollo ดูดิ โคตรแรงอ่ะทุกคน Apollo นี่ดูดิที่สองได้หนึ่งแสนสี่หมื่นได้ถ้วยเก้าสามนะทุกคนโคตรเร็วอ่ะ นี่เอ้ยนี่ไงทุกคนมีคนได้แล้วนะ ซี แอล เค เนี่ยผมแนะนำสนามนี้นะใครที่อยากได้ถ้วยหรือว่าได้ตังค์เร็วๆนะ นี่ สนามซีซั่นสิบมาทุกคน ประมาณแข่งเนี่ยสามครั้งประมาณเอ่อกี่นาทีนะ ประมาณสามนาทีกว่าๆทุกคนถ้าขับดีๆอ่ะสามนาทีกว่าๆเอง แล้วก็เนี่ย ตอนนี้ผมได้ล้อได้ปอร์เช่แล้วนะนี่เอ้ยทุกคนดู เอฟ ซี ผมดิ เอ้ยเขาทำอะไรอ่ะ นี่ทุกคนเขามีแบบ ซี แอล เค นะ เอ้ยอย่างอย่างเท่อะทุกคนโคตรเตี้ย เนี่ยไอ้คันนี้ก็คือรถที่มันเอ่อบินได้อะทุกคนที่ว่า มีคนชอบเอาลงคลิปแบบ แรงยันบินได้อะทุกคน นี่ นี่ผมแนะนำนะปอร์เช่คันนี้ใครที่มีก็ใช้นะ หรือใครที่ไม่มีก็แนะนำให้เก็บไข่แล้วก็เอา เอ่อคันนี้ พี่ต้องลองโอเคไปเราลองกันดีกว่า เดี๋ยวขอฟังเสียงมาหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเราทุกคนทำไมแรงเหรอ บินบินผมว่าบิน เนี่ย โอ้ยโคตรโหดเลยทุกคนคันนี้อยากได้วะ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ารอยนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าคันนี้นะทุกคน โอเค เนี่ยใครอยากได้ถ้วยได้ตังค์เร็วๆก็สนามนี้แนะนำได้ตังค์แบบหลักแสนถ้วยก็แบบหลักร้อยอ่ะ โอเควันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด sub ให้ผมนะวันนี้ไปนะทุกคน